มนุษย์อ่ะมันก็มีความโลภ
ค่ะ
อยากจะได้ขยายพื้นที่นิดนึง
อ่า
โดยการอยู่ที่เดิมนี่แหละตอนแรกเนี่ยบ้านข้างๆเนี่ยเล็งไว้ยังไม่มีคนมาซื้อก็เลยแบบอุ๊ยไปคุยกับเซลล์ไว้คุณเดี๋ยวจะเอาอันนี้นะเซลล์คนที่เราคุยไว้อะประจวบเหมาะดันย้ายไปอยู่สาขาอื่น
อ่า
วาย
กำลังจะเอาเงินไปซื้อวันรุ่งขึ้นมีเพื่อนบ้านมาอยู่สวัสดีคุณเป็กกี้
วาย
นี่ก็แบบเอาแล้วไงถา มาอยู่ได้ไงเนี่ยบ้านหลังนี้เราจะเอาอยู่ได้ไงเขาชื่อคุณช้างสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะผมชื่อช้างครับเดี๋ยวผมซื้อเพราะว่าคุณเป็กกี้เลยนะนี่ก็หันค่าแล้วหันมาหาถา
เออ
ไงอะจะเอาเงินไปวางจะซื้ออยู่แล้วเพื่อจะเอารั้วลงแล้วจะได้เป็นสองหลังติด
ติดกัน
อืม
ซื้อเหรอคะก็ไปโวยวายเลยกับแบบว่าแผนกเซลล์ว่าคุณก็บอกว่าอ๋อคุณจารวีเขาย้ายไปแล้วบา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 แล้วเซลล์ใหม่ก็คือขายไปแล้วก็คือโอ๊ยทำไงดีอะก็เลยแบบว่าหาวิธีหลอกที่จะซื้อบ้านเขาโดยการวิธีต่างๆคุณตรงนี้มันปวกนะมันเป็นจอมปลวก อะไรหลายอย่างในที่บ้านนะก็น้ำรั่วนะชำรุดตลอดมันไม่ค่อย work เลยนะทั้งที่ไม่มีอะไรนะปกติที่บ้านดีมากตอนหลังๆก็เฝ้าไปถามใครว่ามีวิธีจะไล่เพื่อนบ้านไหมก็ไปได้วิธีจากครูอ้วน
มณีนุช
ครูอ้วนมณีนุสครูอ้วนสอนมาบอกว่า
ครูแนะนำว่ายังไง
อุ๊บอิบนะเดี๋ยวก่อนคุณช้างครับเป็นเพื่อนบ้านที่ดีไหมฮะ
จุด น่ารักมาก น่ารักมากยิ้มมากต้นไม้เลยไปปลูกตีนตุ๊กแกตอนนี้กินรั้วเข้าไปหมดแล้วเขาก็โอเคมาก จริงก็เพิ่งปลูกตีนตุ๊กแกช่วงแรกๆเขาก็มาตัดแบบว่าเล็มๆให้
เล่ม
เออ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 
ไม่ให้ล้นกำแพงตอนนี้คือกินรั้วเข้าไปหมดแล้วเขาก็ยังโอเคอยู่
แล้วครูอ้วนครูอ้วน
ก็ไปปรึกษาครูอ้วนนะอยากได้บ้านหลังนี้มากเลยครูอ้วนก็บอกว่าเป๊ก ครูเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่นะวิธีการที่เราอ่ะจะให้เพื่อนบ้านย้ายไปก็ไม่ยากเพราะว่าครูก็ทำอยู่หมู่บ้านครูครูได้มา3หลังติดเลยถามว่าครูทำแบบไหนธูป9ดอก
ว้า ฮะ
และ หาวิธียังไงก็ได้ไหว้แล้วมีคาถาให้ไปปักในพื้นที่ของเพื่อนบ้าน
เหรอ
นี่กลับมาตอนกลางคืนค่ะถ่ายรายการเสร็จค่ะจุดธูปเลยค่ะ
โหเล่นงานเล่นมู
ท่องคาถาเสร็จแล้วจะแหวกต้นไม้ยังไงเพื่อไปปักในบ้านเพื่อนอ่ะลืมคิดตรงนั้นไม่ได้ดูทำเลอะไรไว้ก่อนต้นไม้มันก็รั้วพยายามแหวก
บ้านเขา
ไปสุดมือปักไงก็ไม่ลงสุดท้ายปักในรั้วบ้านตัวเอง
ก็ไม่ได้
ค่ะปักในรั้วบ้านตัวเองค่ะจนวิธีมันหน้ามันขูดกิ่งไม้กิ่งแล้วถาเขาก็ไม่ช่วยเข้าใจไหมเรื่องแบบนี้เขาไม่ยุ่งเขาจะไม่ยุ่งจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำไปเลยแล้วก็กลางคืนดึกๆอะควันด้วยขโมง พยายามมันอย่างเงี้ยคุณ
ห้ามให้เขารู้ด้วย
สุดสุด
ขี้ทูบโดนมือไหมขี้ทูบโดนมือไหมเออ
โด นสุดและข่วนไปหมดข่วนไปแล้วสุดท้ายคิดดูในความมุ่งมั่นเป็นคนมุ่งมั่นนะและพยายามท้อก็ได้ปักในรั้วของตัวเองท่านคะปักอยู่ตรงนี้นะ
เรียกมาแล้วกัน
ตะโกนบอกเจ้าที่บอกเจ้าที่ท่านปักอยู่บ้านนี้นะท่านแต่กลิ่นนะพยายามเอาโชว์เอาไปเอากลิ่นไป
เป่าเป่าเป่า
ใช่แต่ว่าสุดปัญญาละทุกวันนี้ผ่านมา6
เออ
ปีคุณช้างยังอยู่ที่เดิม